ตอนนี้ก็มาอยู่แค่ไม้กุ้งเลยครับผม แล้วก็เดี๋ยววันนี้ถ้าได้กุ้งนะครับผม ผมเอากระบะปูนมาด้วย ถ้าได้กุ้งก็คือเอาใส่ในนี้เลย แล้วก็หายออก เราจะเอากลับแบบตัวเป็นๆเลย แล้วก็ถ้าได้ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผมว่าผมจะเอาไปไหนกัน แต่ถ้าได้กุ้งนะ ใส่กระบะ เอาแบบตัวเป็นๆเลยวันนี้ แล้วก็ตอนนี้พรานโบก็ลงไปสำรวจข้างหลัง ว่าจะมีตัวไหม เพราะว่าก่อนเรามากันที่นี่แหละ เราจะมาเอากุ้งกันที่นี่แหละ ขอบคุณครับ มีมั้ง โอเค พรานโบว่ามีมั้ง โอเคครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผมว่าวันนี้เราจะได้กุ้งไซส์ไหน แต่ว่าถ้าเป็นกุ้งนั้นไซส์สวยๆ ใหญ่ๆ เราก็เอาใส่กระบะ แล้วก็เอาไปไหนก็แล้วแต่ ติดตามชมกันว่าเราจะได้กุ้งกันเยอะไหม ไปครับผม